หนึ่งสองสามสี่ห้าพระเดชพระคุณหลวงตาเดินทางมาแล้วนะครับนี่
ประมงประธานสงฆ์ เมตตาออกรับบิณฑบาต
เด้อวันนี้บุญพิเศษบุญปีใหม่นะครับถือว่าบุญดีที่สุดนะครับนี่
โปรดญาติโยม ญาติพี่น้องพาลูกพาหลานผู้เดินทางไป
วันแรกของปีนะครับนำสิ่งดีๆเข้าสู่กายสู่ใจนะครับนี่ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนาวัดบ้านเกาบอนะครับ
ทำการทำงานเดินทางกลับมา เยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ญาติพี่น้อง
สาธุสาธุ
ก็
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
ได้เดินทางมา ทำบุญตักบาตร น่าจะได้ทำบุญ
คือจังหนาวเฮี้ยงไห้ได้ยังนี้
ตักบาตรกับหลวงตาคณะสงฆ์
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี้
เป็นบุญเป็นอานิสงส์
วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับญาติโยมทุกฝ่ายนะครับมาร่วมทำบุญใส่บาตร
แก่เราท่านทั้งหลายก็จะได้เผื่อแผ่ ไปถึงบุคคลผู้
วันต้อนรับปีใหม่นะครับนี่วันนี้นะครับนี่เมื่อคืนนี้ก็สวด
ที่เรารัก ที่รักเราครอบครัวญาติพี่น้อง
สวดมนต์นะครับ ส่งท้ายปีเก่านะครับ
เอา อนุโมทนาสาธุเด้อเจริญเจริญ
อยากให้หนาวแบบนี้ตลอดทั้งปีนะครับ
คุณพ่อคำใส คุณแม่หนูสินดวงแก้วพร้อมลูกหลาน
จะได้ไม่เปลืองพัดลมนะครับ
ร้านสดใสการเกษ
เด้อญาติโยมที่คุ้นเคยนะครับ
ตร ได้เดินทางมาทำบุญตักบาตรก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจเสียสละ
อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนาวัดบ้านเกาบอนะครับอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับวันนี้คณะสงฆ์วัดบ้านเกาบอก็ดีวัดบ่อชะเนงก็ดีบิณฑบาตรวมกันที่นี่นะครับ
จตุปัจจัยบำรุงพุทธศาสนาในหนึ่งพันบาท
แต่ว่ามีญาติโยมนะครับกับอาราธนาพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเกาบอนะครับไปฉลองศรัทธานู่นนะครับที่บ้านพลแพงนู่นนะครับ
อนุโมทนาสา ธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ อ้าวญาติโยมเด้อคุณพ่อ
แล้วก็ ไปบิณฑบาตนะครับ
ผู้ใหญ่บัวเขียนตะลุวัน
ที่อื่นอีกนะครับก็เลยเหลืออยู่ไม่มากเท่าไหร่นักนะครับ
อดีตผู้ใหญ่บ้านบ่อเสน่ห์ของเราท่านได้
ปกติอยู่ด้วยกันตอนนี้ประมาณร้อยแปดรูปนะครับ
มี
ร้อยแปดรูปสามเณรหนึ่งรูปนะครับส่วนแม่ขาวแม่ชีญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรม
บาทพระพุทธเด้อเพราะฉะนั้นผู้ใดปรารถนา
นะครับประมาณสี่สิบกว่าๆนะครับ
บำรุง วัดวาอารามบำรุงพระพุทธศาสนา เราก็อธิษฐานจิตเลยเด้อ
นู่นนะครับสายยาวเลยนะครับ
อธิษฐานจิตบาทแรกจะเป็นบาท
สายยาวเลยนะครับนี้
บาทพระพุทธบาทจตุปัจจัยเพราะบางทีเราไม่สะดวก
พระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์ท่านกลัวจะสายนะครับก็เลย นำพากล่าวคำถวายแต่เช้าๆนะครับ
ในการจัดเตรียมถวายเพราะฉะนั้นเราก็อธิษฐานจิตไว้รอเลยเด้อ
พระเดชพระคุณหลวงตาท่านจะรออยู่นะครับรอญาติโยมผู้อยู่ไกลนะครับเดินทางมาแต่ไกลนะครับ
นึกถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายาย นางสาวสุพนุชลาศีบำรุงพุทธศาสนาทุกอย่างทุกรายการในหนึ่งร้อยบาท คุณแม่วันเพ็ญคำปงสมบำรุงพุทธศาสนา ทุกอย่างทุกรายการนี่ก็หนึ่งร้อยบาท
มามือกล่อง
ญาติโยมเด้อวันนี้เราถวาย ภัตตาหารเช้า ไม่ไม่มีมื้อเพลนะไม่มีมื้อเพลแล้วก็เจริญพร แจ้งให้ทราบ ในวันพรุ่งนี้วันที่สอง นะมกราคมไม่ได้ออกบิณฑบาตเด้อไม่ได้ออกบิณฑบาต นะเนื่องด้วย วันพรุ่งนี้มีบวชนาคนะมีบวชนาคเพราะฉะนั้นสว่างมา เวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาก็จะได้ถวาย ภัตตาหาร แก่พระสงฆ์องค์สามเณรทั้งสองวัดเด้อ ทั้งวัดบ่อเสนง วัดบ้านเก่าบ่อของเราก็ได้เรียนถวายครูบาอาจารย์ให้ท่านได้รับทราบแล้วว่าวันที่สอง
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ถวายทั้งเช้า
พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับ
ถวายทั้งเพล
วัดบ่อชะเนงก็ดีวัดบ้านเก่าบ่อก็ดีนะครับ
โดยไม่ได้ออกรับบิณฑบาต
วันนี้บิณฑบาตรวมกันนะครับ
ถึงโน้นแหละ
เป็นแบบประเพณีที่พระเดชพระคุณ
สามถึงสิบสองมกราคม
นี่มหาน้ำนะครับโยมมหาน้ำนะครับนี่
ซึ่งเป็นงาน บุญประเพณีปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์
เด้อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ วางแบบแผนไว้นะครับ
เรียกว่าบุญเข้ากรรมในด้านไปด้านหน้า
มาตอนใดเนี่ย
อุโบสถในบริเวณโคนต้นไผ่เนี่ยท่านขึ้นไป
คืออยู่นี่ตลอด อยู่แต่งานพระราชทานเพลิงคุณบ่
เชิญชวนญาติโยม
โอ้สาธุสาธุ
ประพฤติปฏิบัติธรรม
นะครับโยมมหาน้ำนะครับ
นอกจากนั้นก็น้อมรำลึกถวาย แด่บูรพาจารย์ที่ท่านได้เดินทางมาเผยแผ่
อากาศเย็นนะครับ ไม่มีลมแต่ว่าอากาศเย็นเย็นนะครับนี่
พุทธศาสนา จักปีว่าแม่ผู้กุลดี ฮะ แข่งไปเห็นผมอันหมายถึงว่าลำลึกปู่มันนะ นี่หนึ่งห้าห้าเด้อบ่มันงวดต่อไปเด้อ อ๋อ น้อมลำลึกถึง
อาจารย์มหาวิรัตวิรัตโนนะครับทำบุญแต่เช้าเลยนะครับนี่
หลวงปู่มั่น ร้อยห้าสิบห้าปีชาตการ
เด้อนะครับ
นี่หลวงปู่มั่นเป็นเคยมา เผยแผ่กรรมฐาน ที่วัดบ้านเก่าบ่อของเฮา
นะครับ
ในเมื่อเป็นวัดร้าง
อาจารย์พระครูปริยัติวีรพรนะครับ
ไม่มีภิกษุอยู่จำพรรษา
รักษาการเจ้าอาวาสนะครับ วัดบ่อชะเนงนะครับนี่
หลวงปู่มั่นซึ่งเป็นบูรพาจารย์
เด้อนะครับ
นะองค์สำคัญ
ไม่แน่ใจว่าเป็นรักษาการหรือเป็นเจ้าอาวาสแล้วนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับ
ต้นบุญ